สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด ตัวไฟล์แนบหรือว่าดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลด อะไรต่างๆที่ เพื่อนๆส่งมาให้ทาง Unigram กันนะครับหรือว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะเข้าร่วมกลุ่มหรือ ต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์จาก กลุ่มที่เพื่อนๆเข้าร่วมหรือเพื่อนๆสนใจอยู่มาใช้งานกันนะครับ ปกตินะครับเวลาเราติดตั้งตัว Unigram ตัว Unigram จะไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน root ของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องเราอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เวลาที่เราเข้าไปใช้งานเวลาที่เราดาวน์โหลดนะครับตัวไฟล์หรือตัวโปรแกรมตัวงานต่างๆที่เราดาวน์โหลดมันจะไป เก็บไว้ตรงนั้นให้เราอัตโนมัติหรือบางทีใครต้องการที่จะไปเก็บไว้ที่อื่นเดี๋ยวเราค่อยไปแนะนำเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนตั้งค่ากันนะครับหรืออาจจะย้อนกลับไปดูตรง ตัวที่ผมได้แนะนำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของการตั้งค่านะครับการตั้งค่าอยู่ใน navigation menu นะครับโอเคตอนนี้ผมดาวน์โหลด ตัว Unigram ผมเปิดตัว Unigram มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเลือกสักกลุ่มนะครับที่ผมเข้าร่วมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองดาวน์โหลดให้เพื่อนๆดูนะครับ
Search blank. New conversation.
ผมแท็บลงมานะครับ
Search open navigation.
ผมเปิดตัวโปรแกรมมามันจะอยู่ที่ Open Navigation Menu นะครับผมแท็บลงมาเลย
Search blank.
Search
New converse. Tab control. Chat selected 1 of 4. Archive chat.
นะครับแท็บลงมาอีกครับ
U. Channel. Blend app. U colon. Voice message. Sent today at 2.
โอเค
Channel. Blend app. 6 new messages. Smart voice line V4.
โอเคนะครับตรงนี้นะครับผมเข้าไปที่ Blind App แล้วกันนะครับแล้วก็ Enter เข้าไป นะครับในการเข้า ไปในเมื่อกี้เป็น
Channel. Blend app. 6.
Channel นะครับเป็น Channel นะครับเป็นแบบ Channel ก็คือระหว่างกลุ่มกับ Channel เนี่ยก็คือเราจะต้องเข้าร่วมหรือเราจะต้องได้รับเชิญมาให้เข้าร่วมก่อนนะครับถึงมันจะแสดงอยู่บน list chat ของเราได้นะครับพอเรา enter เข้ามาที่ Channel แล้วเราใช้ alternate เลข2ครับ
Smart voice.
ลงเข้าไปข้างล่างสุดเลยนะครับผมก็ ตัวข้างล่างสุดนั่นหมายความว่าจะเป็นข้อความใหม่สุดนะครับข้อความล่าสุด ผมก็เลื่อนลูกศร ตอนนี้เลื่อนลูกศรลงไม่อ่านละนะครับต้องเลื่อนลูกศรขึ้นมันก็จะเป็นข้อความก่อนหน้านี้
Forward Smart Voice Line V4 1 7 line all line language line compact.apk.
นะครับอันนี้ก็จะเป็น Smart Voice
Today 45 of 47. Forwarding from today. 4 files. Unread messages. 4 files. Sushil Chaudhary. Received at 12. Today 45 of 47.
Unread message November 20. 4 files. Trust 2024 231 October 27 3rd Trust 2024 2310 70 400.zip. Here is JAWS 2024 with crack everything in one package. Also modified the crack file a bit, so you don't need to copy the version.dll file to the program files. I don't know who modified it. 1100.
โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่เราต้องเลือกดาวน์โหลดแต่ผมก็จะเลือกลองเลือก
Unread. Today 4 forwarding smart voice line.
ดาวน์โหลดไอตัว Smart Voice ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Space Bar ในการเลือกครับ
Space 5%, 0%,
นะครับ มันก็จะทำการ
5%,
ดาวน์โหลดให้ครับเพื่อนๆ
10%,
กด Space Bar ไป
15%,
มันจะทำการดาวน์โหลดให้เลย
20%, 25%.
ในขณะที่มันดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆ เราแท็บลงมา
Cancel download colon, smart,
นะครับ มันก็จะมี cancel download
30%, 32%, 30,
นะครับ
cancel, 40%,
นะครับ แท็บลงมาอีกมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ที่ดาวน์โหลด
45%. Blind app, cancel download, 49%,
นะครับ
55%, 60%. Cancel download colon. Smart voice line.
นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จ
75%, 80%, 85%, 90%, 95%, 100%.
นะครับเพื่อนๆก็คือเราแค่เลื่อนไปหาตัวโปรแกรมหรือตัวไฟล์ที่เราต้องการดาวน์โหลดหลังจากนั้นให้กด Space Bar นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยพอเรากด Space Bar แล้วให้เราแท็บลงมาครับ
Open file colon.
มันก็จะเป็นcancel หรือว่า
100%.
แท็บลงมานะครับ อีกครั้งหนึ่งมันจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันดาวน์โหลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันอยู่ที่ 100% นะครับ
Open file colon.
แล้วก็ Shift Tab ขึ้นไป ตรงนี้มันจะเป็น Open File ถ้ามันยังกำลังดาวน์โหลดอยู่ หรือดาวน์โหลดยังไม่เสร็จ มันจะบอกว่า cancel นะครับ Shift Tab ขึ้นไปครับ
Smart voice line V4, 1.
นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเข้าไปที่ไฟล์ก็กด Application
Forward 1 of 7.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นไป
Show in folder 7 of 7.
นะครับ แล้วก็เลือก Show in Folder ตัวนี้นะครับ Enter ไปเลยนะครับ
Open with 6 of 7.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Open with
Save as 5 of 7.
แล้วก็ Save as
Copy link 4 of 7.
Copy link นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Copy link
Select 3 of 7.
นะครับ อันนี้ก็เป็น select ก็เป็นเลือก
Report 2 of 7.
Report ก็คือแจ้งเตือนรายงาน
Forward 1 of 7.
Forward ก็ส่งต่อครับเพื่อนๆ สมมติว่าผมต้องการที่จะส่งต่อให้เพื่อนให้ใน contact list ใน Unigram ผมก็เลือกที่ forward
Show in folder 7 of 7.
นะครับ โอเค ผมก็จะเข้าไปที่ show in folder ครับ enter เข้าไปเลย
Smart Voice Unigram. Item.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Today expand. Smart Voice Line V4, 1, 7 line all line language line compact.apk 1 of 1.
นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค
Smart,
ประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะเข้าไปที่
desktop, here.
This Pira 1 of 30. Pira. Items view.
User นะครับไปที่ดาวน์โหลด
D. Desktop D. Document D. Download. Items view.
นะครับดาวน์โหลดแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Yesterday expanded. Yesterday. Today expanded. Unigram 1.
เข้าไปที่ Unigram ครับ
Items view. Today expand. Selected.
แล้วก็อยู่ที่
Smart Voice Line V4.
นะครับตรงนี้นะครับ Smart Voice นะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ก๊อปไปใช้งานได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดหรือวิธีการเรียกใช้ไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์แนบนะครับที่เพื่อนๆเขาส่งมาให้นะครับปกติมันจะมาจัดเก็บอยู่ตรงนี้อัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเข้าร่วมกลุ่มที่เพื่อนๆน่าสนใจที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็ลองดาวน์โหลดดูนะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพวกนี้มันมีพวกไวรัสมีอะไรต่างๆเข้ามาเพื่อนๆก็ต้องอาจจะต้องลงแอนตี้ไวรัสลงอะไรหน่อยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมีความปลอดภัยบ้างระดับหนึ่งแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเปิดนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมว่านะครับว่าเพื่อนๆก็อาจจะเลือกใช้ลองปรับใช้กับการทำงานของเพื่อนๆให้สอดคล้องแล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ